วันนี้สิจะมาแชร์เทคนิคการฝึกท่าโปรดท่าหนึ่งของสีนะคะ ที่สีใช้ถ่ายรูปบ่อยมากๆเลย นั่นก็คือท่านาทราจาสนะหรือว่า dancer pose กันค่ะ เรามาดูนะคะ การทำท่านี้ก่อนเนาะ จริงๆแล้วนะคะ ท่านี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วก็ทำกันได้นะคะ มากเลยทีเดียว แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันมีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะคะ บางคนเป็นเวอร์ชั่นที่ก้มต่ำลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีดขาขึ้นเนาะ บางคนก็เป็นเวอร์ชั่นนะคะ เอื้อมมือไปจับเท้าทั้งสองข้าง วันนี้สิจะมาให้ดูเวอร์ชั่นนะคะ ที่เป็นการยืดอกแล้วก็มีการทำ back bend ด้วยนิดหนึ่งนะคะ เป็นการทำท่านาฏราจาสนะที่อาจจะไม่ค่อยนะคะ ได้เห็นกันเท่าไหร่ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการยืนเท้าสองข้างขนานกันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะถ่ายน้ำหนักไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง let's say ว่าข้างขวาแล้วกันเนาะ แล้วก็พับข้างซ้ายขึ้นมา เทคนิคอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนที่เราจะเอื้อมไปจับหลายๆคนนะคะ จับโดยการจับแบบนี้ ถ้าหันด้านข้างให้ดูนะคะ จะเห็นว่านิ้วโป้งชี้ลงใช่ไหมคะ อยากให้ลองเปลี่ยนใหม่เนาะ ลองทำเป็นเหมือนกับว่าเรากำลังกดไลค์ให้ใครสักคนอยู่นะคะ แล้วก็เอามือที่เรากดไลค์นี่แหละไปวางไว้นะคะ ข้างหลัง ข้อเท้านะคะ หรือว่าด้านใน แล้วก็จับจากด้านในแบบนี้ สังเกตไหมคะว่าหัวไหล่เราจะเปิดออกไปทันทีเนาะ แบบนี้จะทำให้เรายืดอกแล้วก็สามารถนะคะ ฝึกการโค้งหลังได้นะคะ เต็มที่มากขึ้น เมื่อเราจับได้แล้วนะคะ เทคนิคต่อมาเนาะ อยากให้ทุกคนนะคะ หายใจเข้าแล้วก็ยืดอก ยืดแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นค่ะ จำไว้ว่าการโค้งหลังคือการยืดขึ้นด้านบนนะคะ และจังหวะที่หายใจออกค่อยๆเตะขาไปด้านหลัง โดยที่รักษาลำตัวช่วงหน้าให้ยังคงยืดอยู่แบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนอีกข้างหนึ่งยืดอกขึ้น หายใจออกเตะนะคะ ขาซ้ายขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง หายใจเข้ายืดอกดึงแขนขวา หายใจออกเตะขาซ้าย เตะจนเรารู้สึกว่าแขนด้านหลังนะคะ โดนยืดตรงไปเนาะ ตลอดเวลาแล้วขาด้านหลังก็เป็นตัวเตะด้วยนะคะ เป็นสองแรงนะคะ ที่กำลังยืดแล้วก็ดึงในเวลาเดียวกันค่ะ เก็บนะคะ ก้นลงมานะคะ เราจะไม่เอียงก้นขึ้นไปแบบนี้เนาะ เก็บก้นลงมานะคะ แล้วก็ยืดอกขึ้นนะคะ เท่านี้เราก็จะได้นาทราจาสนะนะคะ ที่มีความยืดเปิดด้านหน้า แล้วก็มีการเตะด้านหลังด้วยค่ะ